ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
คอยเลยบอกเอา85บักลาว่า85ก็คือ85นำเขาตัวเดียวเขาหรอ
มัน
ครับ
ผมว่าจะถามอยู่แอปผมว่าจะถามอยู่ในมันเป็นไปไม่ได้เลข8มันเป็นปริศนาอยู่แล้วเพิ่นจะให้แค่นั้นตามสูตรที่เคยจุดธูปมานะถ้าเหลือตัวเดียวคือโคโลตัวเนี้ยไม่
อืม
ศูนย์ก็เบิ้ลอย่างเงี้ยมันจะ
อืม
แต่ว่าผมเห็นเป็นเลข5อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งผมเลยซื้อ55กับ50
บ่50 ก็ซื้อแม่นบ่
ผมซื้อเบอร์ทองผมได้ตัวเบอร์ทองไอ้เบอร์เงินเขาขายเบอร์เงินเบอร์ละ เท่าไหร่50 บาทนี่เท่าไหร่เนี่ย
อืม ไม่
ไม่งั้นผมก็ได้เลขท้ายรางวัลที่1อยู่
อ่ะ อืม
ผมซื้อ8ผมซื้อ650แต่มันออก605ใช่ไหม ที่ได้อยู่
อันปันเห็นเป็น6อืม
ไอ้ตัวบนใช่ไหมมันไหม้ไปครึ่งหนึ่งมันไหม้ไปครึ่งหนึ่งอะตัวบนน่ะ
อันปัน ฮะ อืม
นั่นแหละแต่มันลางๆไหมถ้าพูดไม่ชัดผมไม่นับเลยนะ
นั่นแหละ
ผมไม่นับเลยผมนับแต่ตัว5ตัวเดียวเพราะว่ามันไหม้ไม่สุดใช่เลย ที่จุดหมายถึงว่าไอ้จุดที่ผมไม่จุดเมื่อคืนบอกว่าให้จุดตัวเก่านั่นแหละถ้าไม่ไหม้ก็ใช่เลยชัวร์เลยฟันตรงเลยแต่มันทะลึ่งมันกันมันอั้นเราเลยดิ
อืม เออ
05 50เนอะ
เอานิดหน่อย เอาเป็น
แต่ไม่แน่อาจจะมานอยได้ท่านมานอยมาลาวก็ได้ดิ
เหรอ
85เหรอ
5นี่แหละ85อย่าไป8มันหายไปไม่เอา5ตัวนี้แหละแต่ผมเห็นเป็น55ผมเห็นเป็น55ข้างล่าง
อืม8 อ๋อข้างล่างใช่ไหมข้างล่างผมเห็นอยู่ข้างล่างอ่ะเห็นอยู่
มันเป็นสีอะไรมันเป็นตัว
ลางๆใช่ไหมลางๆซ้ายมือใช่ไหม
มันเป็นตัวศูนย์ภาษาจีนนะท่านเห็นไหม
เอาไม่รู้สิผมเห็นลางๆเหมือน5อยู่เหมือนกับ55อยู่
มันเป็นเลข5 ตัวนี้ ใช่ใช่นั่นแหละเป็นเลข5ผมจึงได้ซื้อ55กับ50ไง
อืม
ว่าเดาแม่นไหมล่ะเดี๋ยวค่อยไปดูตัวนั้นน่ะที่แอดว่าเป็นน้ำโคกเงาน้ำโคกโอ้ยืนเธอเลยเนี่ย
บ่เป็นหยัง
ยืนไปยืนถ้ามองแบบเผินๆถ้าไม่อุปทานนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นอุปทานก็คือ มันก็อย่างว่านะแต่เราไม่ได้ฟันธงอะไรแต่เห็นมาเงาน้ำแดงอ่ะ
อืม
คือเป็นรูปยืนแล้วก็ตรงผีเสื้อนะจะเป็นหน้าคนตรงลายผีเสื้อนะหัวผีเสื้อสองตานะ
อืม อืม
ปีกตรงโคนปีกมาหาหัวมันนะมันจะเป็นรูปหน้าคนอยู่ตรงนั้นนะดำๆ
เหรอข้างๆใช่ไหมหรือว่ายังไง
อยู่ตรงที่ว่าแอดมันอยู่ฝั่งซ้ายมือเรานะเพราะว่าผีเสื้อมันห้ามมาหาเราใช่ไหม
ครับ อ่า
มันจะเป็นจุดดำๆมันหน้ามันดูหน้าคนแต่เราก็ไม่ได้อุปโลกอุปทานอะไรขึ้นมาหรอกแต่มองมันแค่นั้นเฉยๆ
อืม มองเห็นเฉยๆมองเป็นอย่างนั้น
แต่เรามองเห็นเฉยๆยังพยายามดูรอบๆศาลอยู่แต่ว่ามันก็เห็นแค่นั้นนะท่าน
อืม
มีตัวเดียวโคโลแค่นั้น
อืม อืม
มีตัวเดียวแค่นั้น คือ5ตัวผมตีเป็นไม่55ก็50มีแค่นั้นไม่ได้เอาไป58 56 ไปกี่คนสองคนผมก็ไม่ได้เพราะว่าเราไปพูดกับท่านบอกว่าถ้าให้ตัวเดียวก็ตัวเดียวไปเลยอย่างงี้ใช่ไหม
ผมว่า ใช่
จะมาแค่นั้นแล้วก็มาแค่นั้นจริงๆ